ว ประเด็นคือประเด็นมันไม่ได้อยู่ว่าเขาต้องกลับเร็วกลับช้ามันชีวิตเขาไปวุ่นวายกับเขาทำไมอ่ะ เขาจะอยู่อีกสองเดือนสามเดือนก็เรื่องของเขาชีวิตเขา ชีวิตเขานี่เราไปยุ่งกับเขาทำไม ดิฉันก็เห็นคอมเมนต์บางทีก็ ต่อให้เขาอยู่อีกสามเดือนมันก็ชีวิตเขาไปบังคับเขาทำไมอ่ะ ทุกคนก็อยากใช้ชีวิตของตัวเอง ในความจริงอ่ะทุกคนอยากใช้ชีวิตของตัวเอง คนเราอ่ะลึกๆมันรักอิสระ มันรักอิสระมันรักสิ่งที่ มันมีสิ่งที่ตัวเองชอบมันมีสิ่งที่ตัวเองชอบบางคนชอบเที่ยว บางคนชอบเที่ยวบางคนชอบเข้าสังคมบางคนชอบความสนุกเฮฮาปาร์ตี้ ใช่ปะล่ะบางคนรักสงบบางคนไม่ชอบเข้าสังคม บางคนชอบเนี่ยมันแล้วแต่ชีวิตคนมัน ไปบังคับกันไม่ได้ค่ะเราไม่สามารถไปบังคับกะเกณฑ์ ว่าเอ้ยเธอต้องชอบแบบนี้สิมันไม่ได้หรอก เรามันคนเรามันลึกๆมันมีความรักอิสระ ในความเป็นตัวเอง ขณะดิฉันยังชอบแบบนี้เลย ดิฉันยังชอบเลย ถ้าเป็นคนอื่นก็ว่าน่าเบื่อจังมาทำอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยวันๆเห็นมาเดินดูบ้านก็ยังไม่เห็นจะเสร็จเลย ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยไม่เห็นหน้าตื่นเต้นตรงไหนเลยไม่เห็นมีอะไรดู น่าชมเลย ก็ชอบเนี่ยความสุขได้รดน้ำมาน้ำต้นไม้เนี่ยก็มีความสุขและสดชื่น รู้สึกสดชื่นเย็นสงบ ย้ายมาค่ะต้นมอนสเตอร่าก็ย้ายมาจากบ้านเก่าแล้วก็เอามาปลูกที่นี่ เอามาปลูกที่นี่ย้ายมาจากบ้านเก่า แล้วเราก็เอามาปลูกที่นี่ อันนี้ก็เอาเอาแบ่งกระถางปลูกใส่กระถางค่ะต้นกล้วยไม้ <coughs> นี่แล้วก็รดน้ำต้นไม้ไป กลัวฝนไม่ตกนะคะก็เลยรดแต่ฝนอาจจะตกก็ได้ไม่แน่ ใช่น้ำเย็นค่ะ จำปา ไปบ้านพี่บน ใช่ใช่ ต้นไม้สวย อันนี้แม่ไปตลาดค่ะแล้วก็เขาไปซื้ออาหารปลาอาหารปลาหมด อาหารปลาหมดนางไปซื้ออาหารปลาดิฉันไม่ไปเพราะว่า ดิฉันไม่ไปเพราะว่าเดี๋ยวกลับมามันมืด ก็เลยให้เขาไปกับพ่อเขาไปแวะตลาดด้วยซื้ออะไรกินกันมั้ย ดิฉันก็ไม่ขี้เกียจไปดิฉันอยากจะมา รดน้ำต้นไม้ น้ำแรงมากเลยอ่ะ ผมกลัวฝนไม่ตกไม่ใช่อะไรประเด็น กลัวฝนมันจะไม่ตกทุกคนอืม ดอกจำปา นะปลูกต้นไม้เยอะๆดีกว่าร่มรื่น ปลูกต้นไม้เยอะๆมันร่มรื่นมันอะไร กินไม่ได้ทุกอย่างค่ะมีของหมักของดองแบบนี้หมอก็ไม่ให้กิน ของหมักของดองของอะไร ก็ไม่กินกินไม่ได้ ก็ต้องคุมอาหารอยู่ค่ะ ก็ต้องคุมอาหารอยู่ ไม่ได้ทานได้ทุกอย่าง มีคุมอาหารมีอะไร สำคัญเลยมะเร็งอะเรื่องอาหารการกิน กับการออกกำลังกาย เพื่อฟื้นฟูนะคะอันนี้พูดถึงในแง่ว่า ในแง่ที่ยังฟื้นฟูได้อะไรได้อะมันก็ต้อง ก็ต้องคุมแล้วก็ต้อง ถ้าเป็นมะเร็งแล้วก็ยังใช้ชีวิตตามใจก็ โรคกำเริบง่าย อืม ทักทายยามเย็นสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เช็ดหลังกล้องหลังเลนก่อน ไม่รู้ว่าจะตกไหมนะ แต่ดิฉันลดไว้รอแล้วลดแล้วไม่ใช่อะไรหรอกบางทีมันมีแมลงมีอะไรก็ ฉีดมันหน่อย โอ้ยเสียงอะไรอะ เสียงเหมือนกระรอกเลย ธรรมชาติปะล่ะ ธรรมชาติงดงาม อยู่แค่นี้พอแล้วค่ะชีวิต มีความสุขละ สุขใครสุขมัน ชอบแบบไหนจงใช้ชีวิตแบบนั้น เนี่ยไหมใบออกเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดหลังเลนด้วยนะคะ ขออนุญาตเช็ดหลังกล้องหน่อยไม่รู้น้ำมัน กระเด็นเข้าหรือเปล่า เอ๊ะแต่วันนี้ช่างมาทำหรือเปล่าไม่น่าจะมาทำ ไม่เห็นมีอะไรคืบหน้า ไม่น่าจะได้มาทำอะไรนะ สั่งซื้อต้นไม้หาโอ้เดี๋ยวนี้มันมีไม้ล้อมค่ะ แต่ว่าต้องมีงบถ้ามีเงินนะอะไรก็ได้พี่เสกได้หมดอันนี้พูดแบบ พูดแบบจริงใจเลยนะคะเนี่ยดิฉันก็เสกมาเนี่ยสี่ต้นห้าต้นแสนกว่าบาท สี่ต้นห้าต้นแสนกว่าบาทค่ะ แสนสาม เนี่ยเขาแถมมาให้ต้นหนึ่งที่จริงซื้อแค่สี่ต้นแล้วได้มาแถมมาอีกต้นหนึ่ง อยากได้ต้นไม้ใหญ่ๆลงในบ้านต้นไม้ประธาน ค่ะ ก็ได้มาสมใจ ได้มาสมใจ คุ้มค่านะ ใช่ เงินเดี๋ยวหาได้แต่ต้นไม้ใหญ่ๆหายากแล้วต่อไป ต่อไปต้นไม้ใหญ่ๆหายาก ขอจอขอใจให้ทุกคลิปขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูต้นไม้ไปก่อน ให้มันมีความแบบสดชื่น อีกต้นนี้ก็ออกดอกได้นานมากเลย นี่อีต้นนี้ต้องฉีดต้นมันด้วยค่ะ ต้องฉีดต้นมันเพราะว่ามันกำลังจะแตกใบอีกเยอะ มันจะได้แบบ มันจะได้แบบ ดำดกดำดี เนี่ยรออีต้นนี้แหละถ้าอีต้นนี้ เอ้ยตัวตัวกระรอก ขอดูมะลินะนี่ค่ะมะลิ กระรอกกระรอก กระรอกมันปีนต้นยาง มีปั๊มค่ะ มีปั๊มค่ะคุณแม่มีปั๊ม เรามีปั๊มของเรา นี่ทุกคนเดี๋ยวฉันพาไปดูกระรอก เนี่ยไว้เดี๋ยวต่อไปมันก็ข้ามมาอยู่บ้านดิฉันได้ละ ไม่ต้องเลี้ยงธรรมชาติ ทุกอย่างมีทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมด ธรรมชาติรังสรรค์ ธรรมชาติสรรสร้างอ๋อ น้ำแรงมาล่ะดูสิ <laughs> เยี่ย ดอกจำปา ไปบ้านพี่คน ติดสปริงเกอร์ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวมาอยู่อาจจะติดค่ะ ถ้าเดี๋ยวมาอยู่อาจจะติดสปริงเกอร์เนาะเราจะได้ไม่ต้องมาแบบเหนื่อยเนาะ ติดสปริงเกอร์รดแล้วมันก็สบาย แต่ตอนนี้ก็รดไปก่อนเราไม่ได้อะไรค่ะใบออกเยอะแล้วเนี่ยอีต้นเนี้ย ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่รอดโอ้โหดีใจมากเลยเพราะว่าฟอร์มมันสวยชอบฟอร์มมัน ชอบฟอร์มมันสวยแต่อีกิ่งฝั่งนู้นไม่แตกแตกช้า อีกิ่งฝั่งนู้นแตกช้ามากนู่นไม่รู้มันจะแตกหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้มันจะแตกหรือเปล่าไม่แตกก็ตายมีอยู่สองอย่าง ไม่แตกก็ตายตายก็ตัด ไม่แตกก็ตายค่ะตายก็ตัดจบแค่นั้น ใช่ใช่แต่ถ้าใบเขาออกเต็มเขาก็จะสวยฟอร์มเขาจะสวย ตอนนี้ก็เราก็ทำหน้าที่ ประทานน้ำให้มันไปก่อน ประทานน้ำให้มันชุ่มฉ่ำไปก่อน เลี้ยงดูปูเสือมันไปก่อน เลี้ยงดูปูเสือมันไปก่อน